สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเสนอ โครงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน
เชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจ
หัวจะดูข่าวค่ะ ดูดูข่าวรถบรรทุกแก๊สระเบิด
อุ้ย โอ้โห วันนี้นะผมได้ยินข่าวรถบรรทุกแก๊สคว่ำบ่อยมากเลยนะครับคุณภูมิ
เออใช่แล้วครับ ส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นมาจากคนขับรถนั่นเองแหละครับ ที่ประมาทขาดความระมัดระวังในการขับขี่
มันอันตรายมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับหัวหน้าครับ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเราจะมีวิธีการป้องกันอันตรายได้อย่างไรครับ
ถ้าเกิดเหตุในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ มีผู้พบเห็นเหตุปุ๊บนะครับ แจ้งมาที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ เราจะรีบจัดส่งชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ ไปยังสถานที่ที่เกิดเหตุนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็รถบรรทุกที่บรรทุกมานั้นเป็นลักษณะแบบไหน และบรรทุกอะไรมา อาจจะเป็นก๊าซเป็นน้ำมันหรือวัตถุอันตรายนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ของเราได้รับทราบข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะแจ้งมายังที่สปภนะครับ สปภก็จะจัดส่งเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่ถูกต้องนะครับ ไประงับเหตุอย่างที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ถ้าเกิดว่ารถพลิกคว่ำไฟไหม้แล้วระเบิดเลยเหรอคะ
เป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับ กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับว่ารถที่บรรทุกสารเคมีหรือวัตถุอันตรายนะครับ จะต้องมีความปลอดภัยของถังสูงมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีระเบิดขึ้นมานี่ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของบริษัทนะครับที่บรรทุกขนส่งวัตถุอันตรายต่างๆ เหล่านั้น ถือว่าไม่ใส่ใจและที่สำคัญนะครับ อาจจะนำถังที่ไม่มีประสิทธิภาพมาใช้ก่อให้เกิดอันตรายและที่สำคัญผิดกฎหมายรับโทษหนักอีกด้วยครับ
ในกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้อะค่ะ เราจะควบคุมดูแลยังไงอะคะเพื่อไม่ให้ถังแก๊สระเบิดอะค่ะ
ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็เราสามารถที่จะใช้รถดับเพลิงนะครับในการที่จะควบคุมตรงนั้นได้นะครับ วิธีที่ สอง ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นวัตถุอันตรายนะครับ ประเภทสารเคมียกตัวอย่างเช่นน้ำมันนะครับ หรือว่าสารเคมีที่เป็นอันตรายอย่างอื่นนะครับ เราจะใช้โฟมนะครับเพื่อที่จะทำการคุมไม่ให้เกิดการลุกไหม้ของเพลิงเกิดขึ้นนะครับ
ในกรณีที่ถังแก๊สยังไม่ระเบิด ก็ต้องออกไปพ้นรัศมีการระเบิดด้วย
หัวหน้าครับ แล้วตอนรถพลิกคว่ำเนี่ย คนขับหรือว่าคนที่อยู่ในรถบรรทุกแก๊สเนี่ย เขาต้องทำยังไงอะครับ
ต้องมีสตินะครับแล้วก็รู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอันดับที่สองนะครับจะต้องสำรวจตัวเองนะครับว่าได้รับบาดเจ็บบริเวณไหนบ้างหรือเปล่ามีการติดขัดอยู่ในรถหรือไม่ถ้ากรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองไม่ได้เป็นอะไรนะครับให้รีบออกจากรถให้เร็วที่สุดและไปยังที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ
และประชาชนที่อยู่โดยรอบเนี่ยจะปฏิบัติตัวอย่างไรเหรอครับถ้ามีเหตุการณ์เช่นนี้
แต่เบื้องต้นนะครับขอบอกไว้เลยนะครับหากประชาชนนะครับพบเจอกับเหตุอย่างนี้นะครับอันดับแรกเลยต้องหาผ้านะครับปิดปากปิดจมูกตัวเองให้เร็วที่สุดและก็พาตัวเองนะครับออกจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุดครับโดยปกตินะครับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับจะกันพื้นที่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับเพราะบางทีก็ไม่ทราบปริมาณของแก๊สที่บรรทุกมาซึ่งถังแก๊สอาจระเบิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ครับแน่นอนครับอันตรายและปัญหาต่างๆก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปครับ
แก๊สรั่ว กระจายออกมาจากรถโหยอันตรายมากเลยอะค่ะแล้วอย่างนี้จะมีมาตรการดูแลยังไงบ้างอะคะ
เจ้าหน้าที่นะครับจะต้องทำการเคลียร์พื้นที่นะครับสปภจะทำหน้าที่ประสานไปยังบริษัทที่บรรทุกสารเคมีอันตรายหรือว่าวัตถุอันตรายต่างๆเหล่านั้นนะครับให้มาร่วมเคลียร์พื้นที่เช่นอาจจะมีการทำความสะอาดร่วมกันโดยใช้น้ำใช้สารเคมีหรือว่าสารทำความสะอาดนะครับเพื่อที่จะกำจัดสารพิษต่างๆเหล่านั้นออกไปให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นและก็ในพื้นที่ใกล้เคียงครับ
เออแล้วถ้าเกิดอันตรายกับคนในพื้นที่นะครับเขาจะได้รับความช่วยเหลือยังไงครับ
ทางสปภของเรานะครับจะทำงานในเชิงบูรณาการกับทุกหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจโรงพยาบาลหรือแม้แต่มูลที่ต่างๆนะครับจะให้ความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับจะมีการจัดตั้งศูนย์นะครับในการตรวจสุขภาพให้กับประชาชนนะครับ
โอ้โหนี่ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานี่งานใหญ่เลยนะครับหัวหน้า
โอ้ยแต่จ๋าหมวยว่าอย่าให้เกิดขึ้นเลยดีกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะ เสียทั้งชีวิตเสียทั้งทรัพย์สินไม่คุ้มเลยหมวยว่านะคะคุณภูมิ
ครับผมหากทุกคนนะครับพบเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุบัติภัยหรือพบเห็นเหตุเพลิงไหม้นะครับก็โทรมาได้นะครับที่
คุณธรรม
อัคคีภัยสาธารณภัยเรียกใช้หนึ่งเก้าเก้า
กล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้า